ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้คงตาแก่ใจเอ่ย ดาบถึงดวงใน เรา โบราณอันว่า บรรดาช้างตา เอา อีกทางหาพวกเก่าเมียรักกันเปรียบไว้หน้า จะได้ความใจ เป็นดังตัวผม ต้องตรมมาดวงใจ มีรักที่เตยก่อนนอน ต้องมาที่โจรจากไกล เอ่ย ทิ้งผัวทิ้งลูก โลกฟังคิดโก ไป เอ่ยช่างเดียวเรือร้ายที่ป่าที่ไรเป็นใจแม่นา เอาไปกิน เลยน้ำพริกเมื่อบางกินไตปลา เราเริ่มแม่ ปลาร้า เจ้าเริ่มกระทั่ง ปลายาง เจ้าพายของเมีย บอยบินกินเอง ทำลาพวกไปใจว่าทิ้งลูกร้องราม ห่างใจ ขาดขาดกัน ตั้งแต่วันนี้เธอนา นางยิงใจสามหัวขาว่าในมันแค่ได้วะ สังกะโบราณ ไม่เคยนึก ก็เพียง กา ว่าปัญญาจงไหน จึง รักลูกรักโอ้โหโอ้โห โอ้ย้
โอ ยกลางพายุครับตอนนี้
น้ำใจ แสนชั่วหัวเดียวไม่ พอโอ้พายุไซโคลนรุ่งโคตร โอ้ทำไม
โอ้ยกลางกลางฝนตกนะฮะ
ไอ้ เจอ ไอ้ช่วยเกินจะไหน เนี่ยยอม อุ้ยช่วยชุบแล้วดูนี่ ไม่อยากรอไปได้เนาะ สักหนึ่งไหม นะฮะเลอรอบนี้ทำอะไร เออ
เออ
ระบายยืด
มากเลยสีดวง
เอ๊ะ จากนาตาลักเวลา บ้านนี้ก็รู้ เป่าคุยพาจะคุย งานคุยมาเลย ไม่อารมณ์เลย ลมพัดเย็นเย็นมันเดินเล่นตามกันนะ
ตามกลางสายฝนนะฮะตอนนี้
เออ
นักร้องเราเปียกเปียกหมดแล้วครับตอนนี้
เออ
เดี๋ยวค่อยแรงไปหน่อย
โอ้ยโทษนะนี่เรามือเราเลย เราเป็นเป้เหรอ
โอ้โหมีสายฝนหยดเลยครับตอนนี้
ไอ้มูจริงยิ่ง มาตัวไปงานสลา
เออ
น้องเออ เอ๊ะลบนึกเซน
นะฮะ
เอาเพลงอะไรดีไหมฮะ
อะไรก็ได้จัดมาเลย
เหรอ เดี๋ยวรอสักครู่ เมื่อชาติก่อนเราเพียงไหม
นะฮะ
ทำบุญรับชาตินะฮะ
นะฮะ
ไม่มีแป้งทาน่าเกลียดมากไหม
เอาน้ำทาแทนนะฮะ
โอ้ยน้ำทาเทนเหรอ รอสักครู่ หาย เมื่อชาติก่อนเราเสียงมาว่าโอ้เสียงเก็บดอกไม้รวมต้นในมือกลอง
หามือกลองมาอยู่ติดงาน
แต่ เราสองคนละไม่สนใจ
จ้า
ใส่ในบาทรวมกันเยอะ พูดแค่เปรี้ยเปรี้ยเลยจากนี้เราสอง เราสองจึงต้องสนุกสนาน
จ้า
มาต่างคนด้วยกัน ชอบกัน บุญเรานั้นละคงมี ที่จะทำบุญละจะต่อทุนว่าตามน้องขาดขาด
จ้า
ก่อนนะน้องจากคนดี
เอ้ย
ก่อนลาน้องนุ่งแพร่อะไร พวกดอยนี้เท่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลย น้องจ้า น้องจ้าจงได้ปราณีอดโนสักหนึ่ง ขออือบาปสักที คนดีก่อนพี่จะจากไปเนี่ยจองของเงียบคนนี้ ที่จากน้องไปว่าน้องเอ๋ยจะได้กังวลแล้วแค่น้องที่ ที่เจ้าที่ตนลาจะโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเลยเกิดนาถ้าเริญพลังไป
จ้าจ้า
แต่บุญมีครบฐานพุทธาทำไมนะฮะ จะได้จะได้นะว
ตึ้งตึ้งตึ้ง
บวชเป็นครูตามที่ว่าถึงมันที่บวชเป็นพระจะมาบิณฑบาตโลกยาวขยัน
เอ๊ะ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 
จากนกเจ้า ใส่เข้าเราจะให้พอ
เอ้ย
ชาตินี้วันนี้อะไรมันแปลก ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงมังง
อัน
โอน ขอลางานก่อน
ลางานหมอเออ จ้าจ้า ลา
อ๋อ ไอ้ตรงเพชรนะ
นะฮะ
นายไตรเท่านั้น
นะฮะ
ที่จากเข้าวงสี่คอยเอาเพลงสักหนึ่ง
นะฮะ
พวกอะไรกันก็เลย สบายรักดี
เฮ้ย
ใจจะกินใจ ไม่ป่วย เออ อยากมาที่กันต้องกัน นี่ ก่อนที่แฟนคงเด็ดขาดตายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายไปเลิกน้อยริมคลอง ริมคลองแต่ว่ามีกลาวมีแฟนแม่สาวราคา ส่งไปนี่
เฮ้
นี่
อ
อัน แค่ติดเราเธออะไรจบ
นะฮะ
รู้วิ่ง
จัดจำหน่ายโดยและร็อกมิวสิกนะฮะ
อะไรเรา
เราเข้ามาถึงบรรยากาศสดๆที่ร้านของเราวันนี้นะฮะ วันนี้เราจัดจำหน่ายโดยทีมงานและร็อกมิวสิกนะฮะ และร็อกมิวสิกนะฮะ
เฮ้ยกี่อ๋อรามนึกเตอร์มาสลับ
โอ้ยและแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจของเรานะฮะ